สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ สวัสดีครับผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ มื้อคืนนี้กลับมาถ่ายบ้านของบ่าวจิตนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สิมีสภาพรวมๆ ก็จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับนี่ เป็นน้ำนะครับนี่ แล้วก็สิมีคลองโบก อันนั้นคนละทีนะครับ เป็นที่ของอันนี้นะครับนี่ อู้ น้ำท่วมครับนี่ กันไว้เรียบร้อยแล้วครับ 100% หรือเปล่า ไม่รู้นะครับนี่ นะครับ นะครับ ก็ไหลลงไปทางนี้นะครับ น้ำก็ อู้ น้ำมันไหลลงไปหมดเลยแบบจมแบบ คือแบบเกินไปปุ๊บนะ อู้ เกินไปนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ โอ้ เป็นหลุมเป็นบ่อเลย โอ้ย ทะลุเลย อู้ มันคือน้ำเจาะทรายลงไปอะครับ เจาะทรายลงไปแล้วแบบลงไปข้างล่างอะ แบบไม่ได้เลยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ น้ำก็จะลึกแต่ก่อนมากเลยนะครับ แต่น้ำสกปรกนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกสกปรก แต่ก็สักให้แบบว่าน้ำมันแบบว่ายังไงล่ะครับ ให้รู้สึกดีก่อนนะครับ ให้แบบเริ่มมีอะไรก่อนนะครับ นี่แมลงก็เยอะนะครับ ค่อยแบบมัน โอ้โห ครับ เยอะเกิน เยอะเกิน แนวทางข้างที่ผมทำไว้ โอ้โห ไม่เป็นท่าเลย ไม่เป็นท่าเลย <coughs> โอ้โห เกินไป บริเวณนี้นะครับ แมลงก็เยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ตั้งแต่วัด ตั้งแต่นี้นะครับ บริเวณนี้ครับนี่ จะเดินนะครับ มีแต่แมลงเลยทั้งนั้นนะครับ นี่ นี่ก็ผัก <laughs> เริ่มจะไม่มีผักแล้ว มีแต่หญ้าแล้วตอนนี้นะครับนี่ นะ <coughs> เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็จะไปถ่ายข้างบนนะครับ นี่ ไม่รู้ว่า <coughs> ยังไง ต้องรอดูนะครับนี่ นะครับ สภาพรวมๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หนักเติบนะครับ หนักโพดบักโพดบักแตงนะครับเนี่ย นี่เลยครับ เดี๋ยวให้มันแห้งสักนิดนึงค่อยมากวาดนะครับ ก็จะออกมากกว่านี้นะครับ นะครับ ต้นไม้ โอ้โห นะครับนะ จะ โอ้พายุน่าจะพายุเข้าแล้วมั้งครับนี่ ส่วนต้น อะไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มดกัดครับนะครับ สภาพรวมๆนะครับเนี่ย ทุ่งนาก็จะเหมาะกับสำหรับการดำนาได้เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับนี่ นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สายซอกคอให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ถึงม้าจะถึงช้าง ถึงเสือจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ช้างเพราะช้างเหยียบนะครับลาไปก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
X อุดรปากแปรนะครับ
เออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแปร ปิดกากบาท